ครับก็ขอสวัสดีสายเลือด Blockchain สายเลือดคริปโตทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมมีข่าว เกี่ยวกับวงการ Cryptocurrency มาฝากนะครับซึ่งซึ่งเป็นข่าวจากทางด้านของต่างประเทศนะครับล่าสุดนะครับก็คือรัฐบาลของบราซิลนะครับเสนอให้มีการจ่ายเงินเดือนแก่บุคลากรเป็น Bitcoin นะครับ ซึ่งกรัฐรองปลัด สหพันธรัฐบราซิลนะครับซึ่งเป็นสมาชิกรัฐสภาของบราซิลได้ออกมาเสนอร่างกฎหมายให้มีการชำระ เงินเดือนของสมาชิกเป็น Cryptocurrency หรือว่าเป็น Bitcoin นั้น โดยให้มันถูกกฎหมายและให้เป็นทางเลือกสำหรับการชำระเงินของพนักงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ ร่างกฎหมายนี้เขาจะมีการเน้นย้ำให้เห็นถึงวิวัฒนาการทางด้าน การเงินระบบการแลกเปลี่ยนเงินตรา ตั้งแต่สกุลเงิน fiat ไปจนถึง Bitcoin นะครับซึ่งโดยเน้นไปที่การกระจายอำนาจ ซึ่งปราศจากการพึ่งพาของบุคคลหรือหน่วยงานกลางนะครับ หากการลงนามในใน กฎหมายฉบับนี้ในร่างกฎหมายฉบับนี้ สำเร็จนะครับใบเรียกเก็บเงินตราที่ ที่ทางกรัฐเสนอจะต้องมีการสร้างข้อเสนอร่วมกันกับทางคนงานนายจ้าง ในการกำหนดเปอร์เซ็นต์ในการจ่ายค่าจ้างนะครับ ไว้ล่วงหน้าสำหรับการจ่ายเป็น สกุลสกุลเงินด้านคริปโตนะครับ Cryptocurrency หรือสกุลเงินดิจิทัลนี้นะครับ และ คณะกรรมการพิเศษของสภาผู้แทนราษฎรของบราซิลก็ หาก ได้มีการอนุมัติเรื่องบทลงโทษนะครับเกี่ยวกับการ อาชญากรรมทางด้านการเงินเกี่ยวกับ Cryptocurrency นะครับ ได้มีการแก้กฎหมายไว้เป็นล่าสุดได้เพิ่มบทลงโทษในอาชญากรรมเรื่องของคริปโตนี้ลงไปนะครับว่า นอกจากที่จะมีการจำคุกแล้วนะครับ ก็จะต้องมีการปรับ เสียค่าปรับเป็นเงิน ที่จากเดิมคือ หนึ่ง ในสามของเงินที่ได้ไปล่าสุดปรับเปลี่ยนเป็น สองในสามของเงินที่ได้ไปนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนการจำคุกจาก สิบปีไปเป็นสิบหกปี แปดเดือนนะครับซึ่งตลาดในบราซิลนั้นจะไม่สามารถมีการปรับตัว ให้เจริญก้าวหน้าไปได้หากไร้กฎเกณฑ์พวกเหล่านี้นะครับซึ่ง เป็นการป้องกันไว้การไว้ดีกว่าแก้นะครับซึ่ง กฎหมายนี้เขาก็ มีออกมาสำหรับการอาชญากรรมเกี่ยวกับการเงินนะครับ เพื่อป้องกันให้ไม่ให้มีการสูญเงินต่างๆไป หรือป้องกันให้เทรดเดอร์ไม่ได้โดนถูกหลอกจากอาชญากรรมพวกนี้นะครับ สำหรับ เรื่องนี้ก็ เห็นเห็นเรื่องเรื่องของการจ่ายเงินเดือนของ สมาชิกต่างๆเนี่ยครับ ปัจจุบันก็มีข่าวออกมา ไม่ว่าจะเป็นทางสหรัฐ สวีเดน แคนาดา อะไรประมาณนี้เขาก็มีการนำร่องหรือพยายามที่จะเสนอให้มีการจ่ายเงินเดือนเป็น สกุลเงินดิจิตอลหรือเป็นคริปโตเป็น Bitcoin นี้นะครับ อย่างไรก็ตามการการ การจ่ายเงินพวกนี้ก็ต้องผ่านการอนุมัติจากสภาหรือกฎหมายต่างๆนะครับ ก็ต้องมีการติดตามการ เคลื่อนไหวต่อไปนะครับ ว่าเขาจะมี บทสรุปหรือว่า ตกลงกันอย่างไรนะครับ ว่าจะมีการ จ่ายเงินเป็นด้านคริปโตหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับสำหรับวันนี้ข่าวนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ